หลายแสดงว่าว่ายน้ำเก่ง ผมว่ายน้ำบ่เก่งผม
พื้นที่กระทบ อุทกภัยน้ำท่วม
มาจากไหนล่ะน้ำ
ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่ได้ให้ความกรุณามาเยี่ยมเยือน บ้านคุยจันนะครับ ซึ่งบ้านคุยจันนี้มีจำนวนครัวเรือนอยู่ สี่สิบเจ็ด ครัวเรือนนะครับเป็นหมู่ที่เจ็ดของตำบลสะอาดนะครับ หมู่บ้านนี้นะครับ มีได้รับผลกระทบมาโดยตลอดเกี่ยวกับเรื่อง อุทกภัยนะครับแล้วก็ปีนี้ ปริมาณน้ำมากแล้วก็
แล้วคุณตาคุณตาบ่ใส่รองเท้า <laughs> ลุยเลย
มีความ เดือดร้อนนะครับที่จะต้อง ส่วนต่างๆเนี่ยให้ให้ความช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของถุงยังชีพนะครับน้ำดื่มสะอาดอะไรต่างๆนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาโดย รถยนต์นะครับโดยปกติได้นะครับซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ นั่งเรือเข้ามาในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับท่านสนอง ดลประสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
โอ้โหนั่นยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ นะท่านยิ้มแย้มแจ่มใสขอเบาเล่าภาษาบ้านเฮาเนาะ ครับกับท่านนายอำเภอโพชัย ท่านสัสดีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ท่านคมเพชรผู้แทนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ท่านผู้สื่อข่าว ที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อนี้นะครับก็ เป็นโอกาสที่ผมได้ออกมาเยี่ยมเยียนซึ่งได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นะครับท่านทรงพลใจกิมหูจักผู้ว่าเขาอยู่เนาะเคยเห็นหน้าแล้วบ่
ท่านเคยจักเที่ย
เออเราก็
ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ครับ เราออกรายการวิทยุได้เราเนาะ นะครับเพิ่นก็มาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เพิ่นก็มีความเป็นห่วงความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องนะครับซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม วันนี้เพิ่นก็ไป ช่วงนี้เพิ่นก็ออกพื้นที่ด้วยกันเพิ่นไป จังหาร นะครับไปมอบผลมาทางโพชัย นะครับก็เป็นห่วงนะครับพ่อแม่พี่น้องก็จึงได้ออกมานะครับ ช่วงนี้ก็มันอุทกภัยหรือน้ำท่วมมันก็เป็น ทั่วแทบทุกจังหวัดนะครับลูกน้ำที่เขาเนี่ยถึงฝนที่เขาตกน้ำมันก็มาจากทาง ทางเขื่อนอุบลรัตน์ทางเขื่อนลำปาวเขื่อนสิรินธร ของจุฬาภรณ์จุฬาภรณ์ของ ชัยภูมินะครับมันก็มาโฮมกันอยู่แถวบ้านเฮาณตอนนี้กัน ส่วนที่รับน้ำเต็มๆคืออุบลราชธานี ผมกับมีญาติผู้หนึ่งอยู่อุบลราชธานีตอนนี้ท่วมหลังคาเรือนครับ ปิมปิมเพื่อนครับปิมเพื่อน นะครับ ครับก็ได้เป็นห่วงก็จึงได้ออกมาเยี่ยมเยียนกันนะครับอาจจะมีของเล็กๆน้อยๆนะครับมามอบให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับหลายท่านครับที่เป็นห่วง นะครับคันมีปัญหาอย่างบอกผ่านผู้ใหญ่บ้านผ่านนายอำเภอไปไปหาจังหวัด โดยที่ท่านปภนะครับที่ดูแลเรื่องเรื่องนี้อยู่คนที่ซอยเหลือ นะครับเมื่อสักครู่ผมเดินทางมาเนี่ย ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่กรุงเทพ อยู่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีคนละเอียดเท่านี้แหละ นะครับท่านดรมงคลชัยสมบูรณ์ก็เป็นห่วงแต่ว่าให้จังหวัดขอ ความซอยเหลือไปเด้อกันขาดได้ยังนะครับท่านผู้ว่าก็จึงได้มีหนังสือขอรับการสนับสนุนถุงยังชีพไป นะครับเดี๋ยวได้มากก็สิมา อำนวยความสะดวกนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ยแหละนะครับให้ได้อยู่ได้กินนะครับก็เป็นห่วงเรื่องห้องน้ำนี่จะมีปัญหาบ่ ห้องน้ำยังมีพอมีเนาะนะครับเขาเขามีความต้องการยังไงช่วงนี้ ได้ยังได้ยังเป็นพิเศษ
อยากได้อยากได้หลาย
อยากได้หลาย
อยากได้เงินหลาย
ครับครับเขาก็ไปทุกไปทุกหม่องคุณป้าคุณลุงไปทุกหม่อง นะครับไม่ยังกับเพิ่งพากันสี่สิบเจ็ดครัวเรือนผมว่าพอดีพอดีบ้านสี่สิบเจ็ดครัวเรือน ผมว่ามัน สร้างความสมัครสมานสามัคคีตุ่มโฮมนะ แต่คิดว่าสิมีแต่พี่น้องนี่เนาะออกมาอยู่ตอนแรกก็จะมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเนี่ยเนาะ อืมอ๋อลูกพ่อใหญ่ยังหรอพ่อใหญ่ยังหรอ
ลูกพ่อใหญ่สาพ่อใหญ่ซ่าหลาน
อ๋อพ่อใหญ่สาวพ่อใหญ่ไส้โอ้ยมันสื่อคือกันนะครับอยู่บ้านอีเตีย
ตะกี้
พ่อใหญ่สาคือกัน
พ่อใหญ่แม่ใหญ่สาพ่อใหญ่ซ่า
ครับพ่อใหญ่สาเออสาซ่าอืมซื้อของจองกัน แม่นแม่นแม่น
ลูกสาวมีแต่ลูกสาวเราแต่ว่าเขยเจ้ามาสร้างบ้าน
ครับ ครับมาวันนี้เด้อครับขอเป็นกำลังใจ ครับเป็นกำลังใจเป็นพลังใจ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนให้สู้น้ำกัน นะครับมีหยังกับ แบ่งปันกันนะครับในชุมชนเฮากันเดือดร้อนคือผมว่านั่นแหละ ผ่านผู้ใหญ่บ้านไปหาท่านนายอำเภอไปหาท่านปภนะครับจังหวัดก็สิออกมาทันทีคือกัน โอกาสที่เฮาสิออกมาก็ต้องขออภัยอาจจะบ่ได้ออกมาทุกมือได้คุณป้า
ก็แม่นอยู่
นะพ่อแม่พี่น้องอาจจะบ่ได้ออกมาทุกมือ
ก็ก็บ่ได้ว่า
เพราะว่าเฮาต้องไปบ้านนั่นนี่แน่
บ่มีแต่บ้านเฮาเนาะ
นะครับแต่ว่ามันก็สิหมุนเวียนกันมาล่ะจักทีมไหนแน่ก็สิหมุนเวียนกันมาเยี่ยมเยียนกัน นะครับนะแต่ขอเป็นกำลังใจเป็นพลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนโดยเฉพาะคุณยายนั่งเงิน
จ้ะ
ลุกเดินได้บ่คุณยายเออเลิศอ่านั่งนั่นโอเคก็ก็ยังเคลื่อน
อันอันนั้นยาในอำเภอ
นะ
ยาในอำเภอ
ก็ยัง ได้นี่อยู่ อ๋อยาได้เพิ่ม ครับ ครับครับครับ